สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถครอบครัวรถอเนกประสงค์น่าใช้ 1 คันนะครับ Honda CRV นะครับ ปี 2008 นะครับ 2.0 ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันทีครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางโรงงาน ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับ รับประกันสภาพได้เลย ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่รังสิตคลอง1นะครับ สมาชิกบ้านใกล้ได้เปรียบหน่อยครับ ได้ทดลองขับก่อน บ้านไกลไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถจัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านได้เลยครับ รับประกันถึงแน่นอนรถไม่หายนะครับ รอตรวจสอบทดลองเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สภาพสวยๆ สีรอบคัน 90% นะครับ เงางามฉ่ำนะครับ ขัดเคลือบไว้ให้เรียบร้อย ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์เช็คทุกระบบใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ล้อเต็มซุ้มขนาด 18 ยางดอกลึกใช้งานกันได้อีกยาวๆ ด้านหลังมีพื้นที่ใส่ของนะครับ วางของได้ตามความต้องการตามความใช้งานได้เลยครับ ลองเช็คลองชมตรวจสอบนะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ รีบตัดสินใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ 259,000 บาทนะครับ กับรถครอบครัว SUV ทรงแบบนี้ท่านชอบและถูกใจหรือไม่ ภายในกว้างขวางสะอาดสะอ้านนะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์พร้อมใช้เลยครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ลองชมลองเช็คดูรถทดลองขับได้เลย นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคานี้ได้สภาพนะครับ ถ้าใครเช็ครถไม่เป็นกังวลว่าจะรถไม่สวยรถชนน้ำคันนี้เช็คให้ทุกระบบนะครับ ไม่มีแน่นอน ทั้งตัดต่อจมน้ำหรือพลิกคว่ำไม่มีครับ เช็คให้แล้วใช้งานได้เลยครับ การันตีสภาพ เอาไปใช้งานกันในราคาแบบนี้ถูกใจหรือไม่กับปี 2008 ได้รถครอบครัวรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้แบบนี้นะครับเซ็นทรัลล็อค แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับ Pioneer กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาหน้าพับไฟฟ้าครับ สวยสมบูรณ์กว้างขวางพื้นที่มีเยอะใช้งานได้ทันที แบบนี้สนใจรีบดูรถรีบตัดสินใจนะครับ การันตีสภาพว่าจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ คันนี้เป็นมือที่2นะครับ ซื้อขายกันในเครือญาตินะครับ เข้ามือที่3แล้ว ใช้งานไป 190,000 กิโลเมตรตั้งแต่ปี 2008 นะครับ ถือว่าโดยรวมกำลังดีครับ เจ้าของดูแลถึงใช้งานดูแลสภาพสวยๆแบบนี้มาให้นะครับ จัดทรงลงล้อภายในสะอาดกว้างขวาง เอาไปใช้งานได้ทันทีครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชม หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้เลยครับ ในแฟนคลับของ CRV ขับนะครับ ตัวนี้เป็นเจนที่ 3 นะครับ ถ้าท่านชอบและสนใจห้ามพลาดนะครับ เจรจาต่อรอง แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดได้เลยครับ สวยสมบูรณ์จัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันไม่มีโกงไม่มีหมกเม็ดครับ รายงานทุกจุดตรงทุกจุดครับ เอาไปใช้งานได้ทันที สนใจรีบตัดสินใจนะครับสะอาดสวยๆแบบนี้ จัดทรงมาให้เรียบร้อย ยางดอกลึก ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์เช็คทุกระบบครับสำหรับน้องคนนี้นะครับ คัดรถดีเช็ครถสวยส่งรถอย่างมีคุณภาพนะครับ ไม่มีโกหกไม่หมกเม็ด สวยตั้งแต่ตอนคัดรถแล้วนะครับ ถ้าไม่สวยคือไม่เอาครับ ไม่อยากมาเก็บทำไม่อยากมาเก็บซ่อมและมันไม่สร้างชื่อนะครับ ขายอย่าขายยาวๆ สร้างชื่อกันนานๆครับ ลองเช็คลองชมตรวจสอบดูก่อนครับ สภาพเบื้องต้นแค่ถ่ายรูปนี่ก็กินขาดแล้วครับ ลองสังเกตดูได้นะครับ เต็นท์ใหญ่ๆยังไม่กล้าถ่ายรูปให้ชมได้ขนาดนี้เลยนะครับ สภาพนี้ถูกใจหาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่คุ้มพิจารณาได้เลย โทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลย หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิก ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ บ้านไกลไม่ต้องกังวล จะส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ที่ยังติดตามและรับชมให้ความกรุณาสำหรับช่องนี้ก็จะพยายามหารถสวยๆมานำเสนอนะครับ สมาชิกเลือกที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหว แบบไหนดีแบบไหนได้จัดได้จัดครับ สวยครับพร้อมโอน